หัดให้มันแน่นอนเนาะ
นั่งลงนั่งลง
อืม อ้าว
นั่งสวยๆลูกนั่งสวย
มา
นั่งขึ้นบ่
นั่งลงบักลาเร็วเร็ว
ๆเออเอานั่งนั่งลงอ่ะลูกอ่ะ
เออนางภูเกาสิ
มา
เอากราบลงมานี่กราบสามเทื่อ
อืม
อันแน่แม่อีกใหม่เฮ็ดน้ำเขา
อ่า อืม มาบัดถือถือคนละอันเอา
อ่ะเดี๋ยว
หอดปีหอดเดือนมาแล้วออกพรรษาลาพระเจ้า
เออลูกเอ้
ครับ
มาขอขมาญา
ยมันมาเป็นเด้อ
ลูกหลานได้ว่าหยังผิดก็
กินแต่อยาก
ขออโหสิกรรมเด้อยาก็ได้
เป็นคนลาบคนรวยเด้อคนหางต่างมีเด้อลูกหลายเอ้ย
หอดปีหอดเดือนมาแล้ว ขอบุญขอคุณน้ำปูน้ำยา
บุญขอกุศล
ถึงปีถึงเดือนลูกเต่ามาหา
ไอ้ถ้ามาขาคืนในลูกเต่าถ้ามาขาคืน
ให้ข้ามาขาขึ้นให้เพียงปีนให้ขึ้นเพียงตาให้ขึ้นพุทธมาให้ขึ้นรวมเก่าสวมหัวคุณละให้ลูกเราลูกรวยให้ลูกมีเงินล้านเงินแสนเด้อลูกหลานเด้อแม่ก็ได้อาศัยไปเบิ่งแต่ขอกินขออยากน้ำลูกน้ำหลานได้บาดเอ้า
ไปเก็บผ้าไปได้หมด
อืม ใช่ ถือขันพร้อมทีถือขันถือ
เออถือขันน้ำเอา เออ
มาใกล้มาก
อ่ะกลมลงกลมใจกลมลงลูก
มาบ่ภูมิใจนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ร่องใหญ่ร่อง
ครับครับครับลูกครับครับ
เอา
ครับ อย่าทายไก่
ครับเอ้ยเนี่ยครับใกล้ๆนี่เออ
อืมทุกครับคนทุกใจเออ
เออเอาเอาอันนี้นั่งจังสีเนี่ยติบ่ต้องก้มมาเห็นนะก็นั่งหันหันหันหน้า
เอา
เก่ง
เอียง
เอา
โอ้
ข้างมาทาง
จังซี่
ใจเก่ง
ผีแน่เออกก็
เอา
เอาอ่าง
ถือ
นั่งกันเออนั่งลง
แล้วตีพระเอกก็ได้
พนมมือขึ้นเออ
พนมมือพนมมือเออพนมมือเห็นบ่พนมมือใช้ได้
ตรงหัวลงจังซี่
เออ
เอา
เดี๋ยวเอาทางผีนำแน่ เอา
จ้า
วันนี้ไผจะต่อให้
อันนี้ก็เป็นประเพณีไอ
เขาก็เอามาเนาะตื่นมาเนาะ
ออกพรรษาเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ นี่มาออกพรรษามาสมมา
เป็นประเพณีของอีสานแถวบ้านเฮาพิธีสมบัติสม
เออ ประเพณี
เอามาพ่อแม่
มา พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
เออปีเดียนปีเดียน
เออ
พ่อแม่พาเฮ็ดพาทำมาได้
เอาเจ้าก็นั่งลงเว้าติล่ะเจ้าก็นั่งลงเว้าติล่ะเออ
อันบางหันนั่น
พ่อแม่พาเฮ็ดพาทำมา
ของประเพณี
เออ
เออไอ
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจำได้ก็เลย
แต่ เป็นปูเป็นปู่หุ่นแต่
พาลูก
เออ
พ่อแต่แม่
พาหลานพาน้องพานุ่ง
คนรุ่น
พาลูกพาหลาน
เฮ็ดคือเก่า
เออ คนรุ่นใหม่ก็อาจสิ
อ่าคนรุ่นใหม่อาจสิบ่ฮู้
อาจสิหลงลืมไปแต่ว่าเฮาก็ยังอนุรักษ์ยังคง
ก็หลงลืม
อ่า
อยู่นี่เพิ่นอ้ายอ้ายชายเพิ่นพาเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่
เออ หลานมันอยู่ เก่งมาก
อ้ายชายเพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นพาเฮ็ดพานี่เด้อ
เออเอาไว้เอาไว้
ประเพณีอันเก่าอันที่พ่อแม่พาเฮ็ดพาสร้างมานะคะประเพณีอันดีงามเฮาก็รักษาไว้คงไว้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เขาเอิ้นว่าสมมาผู้เฒ่าแต่ก่อนน่ะ
เออสม สมมาผู้เฒ่าวันออกพรรษาเนาะ
เออวันออก
เออ
เออ
พรรษา
กับไปหาสมมาเบิดสุผู้สุคน
วันออกพรรษา
เป็นประเพณีเก่าแก่ตั้งแต่
นั่นล่ะที่เนาะ
แม่นเป็น
พ่อแม่พาเฮ็ด
เดี๋ยวนี้เขาบ่เฮ็
ประเพณีเก่าแก่
มา
ดดอกดอกเนาะ
ของเฮานี่ล่ะ
เขาบ่เฮ็ด ไปหาสมมาเฮียนนั่นเฮียนนี่แม่นบ่ยางน้ำกลกันหลายๆเดี๋ยว
อืมแม่น
แม่น
นี้บ่มีซ้ำ
แม่นเดี๋ยวนี้มันหลงมันลืม
เอออืม
เออ
ไปแล้ว
ไป
จ้ะ
ทิมประเภทนี้ไปเบิดแล้ว
โอเคแม่มิ้นมามา นั่งลงก่อนโอเค จ้าเดี๋ยวอ่ะ ถ่ายก็ได้นั่งลงก่อน
อ้าวนั่งลงเสียงอีกนั่งลง
จ้าท่านผู้ชมไอ้คลิปนี้การนี้แล้วเด้อค่ะ ก็คือไอ้
เออ
เฮาได้เฮ็ดไปแล้วผู้ใหญ่ผู้หยังเพิ่นพาเฮ็ดอ้ายชายเพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นพาเอ่อนำห้อยประเพณีอันเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้า
จ้า
คลิปนี้แบบมึงสิได้ แสนแสนแสนวิว
เออนั่นละมันเป็นจังซี่ละมันจะเป็นจังซี่
อย่าอย่าไปเอาตัดออก
จ้าพี่น้องนี่น้องมินไม้ครับเอไอออมเด้อค่ะกับน้องพุ่มใจนี่กำลังสิไปสมมาผู้เฒ่าเด้อค่ะ เด้อประเพณีบุญออกพรรษาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อนี่ ไปนำกันลองๆเลยค่ะ พี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ นี่ค่ะ คนเฮาก็บ่ลืมถิ่นฐานบ่ลืมไอ้กำเพิดกำเนิดเจ้าของเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ประเพณีมาจังไดก็สืบทอดสืบสานกันต่อไปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ นี่โอ้หน้าฮักแฮงเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเบิ่งเล็กน้อยหน้าฮักแฮงยังสืบทอดประเพณีคือเก่าเด้อค่ะ เด้อ